กับสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยคนไกลบ้าน Channel เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วมาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะซึ่งมื้อนี้สาวน้อยก็จะมาสัมภาษณ์น้องสาวเนาะว่า อยากถามความรู้สึกเพิ่นว่า มีความรู้สึกจังไดได้มาเที่ยวทะเลครั้งแรกเนาะจ้ะ ไปพี่น้องไปฟังความรู้สึกของเพิ่นพร้อมกันเลยจ้า ว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวใด
ขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้ยเน็บใส่เสื้ออ่ะเน็บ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 
เออ อืมสัมผัสเลยจ้าสัมผัสเลย
อ่ะ เออขอสัมภาษณ์หน่อยเด้อ โอ้ยตายละ ตายละ
สัมผัสไกลๆนะ ว่า
มาทะเลครั้งแรก รู้สึกจังไหน
เพชรได้กินตำมะหุงอะเพชร รู้สึกตื่นเต้นเนาะบ่เคยเห็นทะเลเนาะมาละกาเบิ้งน้ำทะเลความงาม อายคนเด่นเนาะ เอาดังคน ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นหลายบ่
หลายแบบใจนี้สั่นเต้นตึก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 เลยเธอฉันบ่เคยพ้อทะเลมันนอกเลยนี่แหละ ในครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่นั่น
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ครั้งแรกที่มากรุงเทพใช่ไหม
<laughs> ใช่เออแม่น
มากรุงเทพมาเมืองไทยครั้งแรก มาได้จักเดือนเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสาม มาได้ห้าเดือนห้าเดือนกว่ากว่ายังไม่หอดหกเดือน
มาได้หาเดือนกว่าๆเจ๊กับพามาเที่ยวทะเล
เออแบบ
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกแล้วก็โชคดีแฮงเนาะมาครั้งแรก ได้มาทะเลเลยเธอโอ้ยฉันนี่บุญมากเลยมีบุญมากเลยฉันอะอืม
ใช่ไหม
ใช่
เออเธอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เธอเห็นทะเลเธอว่ามันมันมันเป็นยังไง
มันสวยอะ
อ๋อเหรอ
โอ
ชอบไหม้
ยชอบเบิ้งมีแต่คนใส่
บิกินี่
อืมอืมบิกินี่เออ ตุมุติมิอยู่เธอ
เธอก็อยากใส่คือเขาบ่
ฉันดำมาฉันอาย
ดำก็บ่เป็นหยังดอก คลิปนี้ก็ขออนุญาตว่าไทยแล้วก็ว่าลาวเลย
ไม่ไม่ฉันจะไปเบิ่งฉันจะไปเบิ่งผู้ชายเธอฉันจะไปเบิ่งพลัง
บอก เธอมักบ่
ฉันไม่เคยเห็นหมากเลยเนาะจังสี่แหละฉันชอบเนาะเออ ฉันชอบจังสี่เธอ ฉะนั้นฉันจะว่าเขาจะว่าฉันไปดีในจันลายจะตายค่ะกูรู้จ้า
เธอเบิ่งทะเลงามแพงว่าเบิ่งไงเขาใส่ชุดอีหยังนะข้างหลัง
ป้า เธอ
เธอมักบ่
มักแล้วแล้วนอนยังกันนะแล้วนอนยังกันนะ ป้าแบบ มันนี่มันคือประสบการณ์นะแบบหนังเฮือมาเธอ เฮือมันยวกยวกเนาะฉันก็ไก่ได้ฉันก็ได้ฉันก็จืดเลยฉันน่ะฉันบอกเคย
เป็นอะไรย่าน
บอกเคยนะเฮืออุญาน แบบใจหนีโอ้ยลงหอดโปรตีนคนไหนใจฉันนั่นได
บอก เธอนั่งเฮือหยัง
เฮืออย่างวะ
สปีดโบ
สปีดโบ๊ทนะเออ
ท มันเป็นยังไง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 ว่าบังดู
เพื่อนน่ะเหรอ
เออมันเป็นยังไงมันเห็นยังไง
มันก็ยวกยวกตี
ยั่วแห้งบ่
แห้ง
ย่านบ่
ย่านย่านแหงย่านแหงเธอ น้ำมันมาเป็นคลื่นเป็นคลื่นมันก็เต้นยวกนวกนวกว้ายตายแล้ว
พอมาเห็นทะเลแล้วหายเลยบ่
หายเลยได้เซาแล้ว
เพราะว่าทะเลมันงาม
อืม
คือที่ตื่นเต้นเนาะตื่นตาตื่นใจค่ะ เป็นครั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตของสาวลาวที่ได้มาเที่ยวทะเลเนาะ
แม่น ใช่แล้ว
ทะเลสวยงามแห้ง อลังการงานสร้าง ได้เห็นฝรั่ง ใส่ได้กางเกงในอะ
เธอฉันไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นเธอ อ่ะเธอสำนีนะเธอนะเออขอบใจเด้อเธอเด้อที่มาสัมภาษณ์สานะขอบใจเด้อทุกคนที่รับชม
เออโอเค
ฉันปกคล้อง เธอเห็นฉันดำคือหรือใช่ไหม
ขนาดขนาด ดำสิมัน
โป๊กก็ขนาดโป๊กเก้านั่นยังแสบขาทางยังได้มาเลย
ทุกคนเบิ่ง ทะเลอันหาดทรายแก้วเนาะ สวยงามอีหลีแหม สวยงามมาก กินข้าวแล้วนี่ ไปไผไปมัน บ้าชูเก็บเด้อชูเด็กหน่อย นี่พี่น้อง มี มี Wi-Fi นำเด้ ห้ามสูบบุหรี่ว่าซั่นนี่
เก่งที่ว่าหลวมยังแน่นเลย
ตามนี้เนาะจ้ะ
กินนิดเดียวก็คือออกน้ำส้มตำ
แบบ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดเนาะจ้ะ เตียงก็มี สองเตียงเนาะจ้ะ
ก็เททิ้งไปเลย
ก็มีระระเบียงเนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่เตียงก็ นอนหนึ่งคน วันนี้ก็นอนสองคน มีตู้เย็นให้ ชมวิวโอ้ยสวยงามมีทีวี สุดยอดเวอร์วังอลังการพี่น้อง สาวลาวนี่แบบ ดีใจหลายเนาะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายที่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยว สถานที่แบบสวยงามแบบเวอร์วังอลังการแฮงเนาะจ้ะ สวยงามหลาย มาเห็นก็อู้ยพี่น้องตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอีหลี บ่อนนี้งามอีหลีหาดทรายแก้วเนาะจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทัน <laughs> ตั้งแต่มาเนี่ยยังยังบ่ได้ลงไปข้างล่างเลย เมื่อย <laughs> ก็เลยอยู่ในห้องแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ ชมวิว เดี๋ยวสิไปอัน ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเนาะเดี๋ยวเฮีย เฮียเพิ่นอัน จองมอเตอร์ไซค์ไว้ให้เนาะจ้ะเดี๋ยวสิไปขี่มอเตอร์ไซค์เลาะหาด ไปเรื่อยๆ ไปเบิดทุกหาดฉันดุแหม่อืม
โอ้ถ่วงกับนางหันล่างกับขังเลยแซ่บจ้ะ
พี่น้อง
เช็ดเลย
เห็นบ่ สวยงามแห้งพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปย่างให้มัน นั่นก็ สวยงามแห้งอีหลี งามบ่พี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ
นี่ห้าร้อยเลยนะ
กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจสาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
ตายแบบนี้กล้องคุณนาย
เอาเฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดใหม่
ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเขาก็ไม่ว่าอะไร